เธอเคยเป็นราชาทหารพิเศษแต่กลับข้ามมิติมาสู่ยุคดั้งเดิมโดยบังเอิญกลายเป็นเด็กดั้งเดิมอายุแค่สิบปีที่นี่ไม่เพียงต้องอดอยากสามวันเก้ามือแม้แต่กางเกงในสักตัวก็ไม่มีแต่เธอกลับไม่ตื่นตระหนกเลยด้วยประสบการณ์จากชาติที่แล้วของเธอการยืนหยัดในยุคดั้งเดิมนี้มันง่ายเหมือนจับมือตอนนี้มักเห็นถังไม้ใหญ่บนรถวัวที่เต็มไปด้วยข้าวสารความตั้งใจที่จะไม่เข้าร่วมเผ่าอื่นเริ่มสั่นคลอนแล้วถ้าเป็นเผ่าหานที่ร่ำรวยล้นเหลือแบบนี้จริงๆก็ไม่เลวลองดูในถังหินที่เต็มไปด้วยข้าวชามหนึ่งดูเหมือนหนักถึงสามกิโลใช้ของมากขนาดนี้และคนหนึ่งไม่ให้มากกว่านี้แล้วพวกเธอหาถุงมาใส่เองทั้งฟื้นจากความตกตะลึงรีบให้เสี่ยวเตี่ยไปเอาถุงหนังสัตว์จากคนในเผ่าสุดท้ายใส่ได้เต็มสองถุงชายหนุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดสองคนจากเผ่าเปียนแบกเด็กหนุ่มยี่สิบคนของเผ่าเปียนตอนนี้กลายเป็นทีมของเผ่าหานจากเดิมยี่สิบเจ็ดคนเป็นสี่สิบเจ็ดคนนี่ทำให้เธอดีใจมากยังไม่ถึงงานฤดูใบไม้ผลิก็ได้กำไรแล้วนี่คือลางดีของการเริ่มต้นไม่นานทีมก็ออกเดินทางอีกครั้งแต่ครั้งนี้ความเร็วลดลงเล็กน้อยส่วนใหญ่เพราะเผ่าในเผ่านอกจากช้างเหอและเสี่ยวเตี่ยที่นั่งรถวัวคนอื่นๆเดินทั้งหมดส่วนเด็กหนุ่มยี่สิบคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่ผลัดกันขี่ม้ากับเด็กหนุ่มยี่สิบคนที่เธอนำมาสลับกันขี่เดินไปทางตะวันตกเฉียงใต้ต่ออีกสองวันพวกเธอเจอทีมอื่นอีกมีเผ่าโยที่ขี่ม้าตัวใหญ่เหมือนกันในอ้อมแขนเขายังมีลูกชายสองคนวัยสามถึงสี่ขวบข้างๆมีคนในเผ่าตามมาเดินทางมาด้วยกันกับอีกเผ่าหนึ่งเผ่างูมีทีมสามสิบเอ็ดคนในนั้นสิบคนเป็นนักรบที่โตแล้วที่เหลือเป็นเด็กหนุ่มสิบคนและเด็กสาวสิบคนหัวหน้าเผ่าเป็นชายชราผมขาวหนวดขาวนี่เป็นคนที่พิเศษที่สุดที่เธอเจอหลังมาถึงโลกนี้เพราะชายชรานั่งอยู่บนเก้าอี้หามสี่คนตอนนี้กำลังนั่งเล่นงูเขียวตัวใหญ่ด้วยความสบายใจหลิวฟูเห็นเธอดีใจมากเดินเข้ามาทักทายหัวหน้าเผ่าหานไม่นึกว่าจะมาเร็วกว่านี้ฉันจะแนะนำให้รู้จักนี่คืองูหวูจากเผ่างูงูบนตัวเขาคือเทพงูของเผ่าเทพงูของพวกเขาน่าทึ่งจริงๆไม่ว่าจะถูกงูพิษอะไรกัดแค่ให้เทพงูกัดอีกครั้งก็หายตอนเด็กฉันเคยถูกงูพิษกัดพ่อพาฉันไปหาเทพงูรักษาโยฟูโมให้เธอฟังอย่างภูมิใจดูเหมือนเขาจะสนิทกับเผ่างูมากแต่เรื่องเทพงูที่เขาพูดเธอไม่เชื่อแน่นอนแต่การรักษางูพิษอาจจะจริงชาติที่แล้วเคยได้ยินหมอพื้นบ้านโบราณเลี้ยงงูยาส่วนใหญ่เป็นงูพิษร้ายแรงฝึกตั้งแต่เล็กให้รักษางูพิษเมื่อเผชิญหน้ากับหมอยุคดั้งเดิมแบบนี้ความเคารพที่ควรมีก็ต้องให้วางมือขวาที่หน้าอกพยักหน้าให้งูหวูเล็กน้อยงูหวูพยักหน้าตอบแต่สายตาชายชราจับจ้องรถวัวของเธอไม่วางตาเขาไม่เคยเห็นยานพาหนะระดับสูงแบบนี้เทียบกับเก้าอี้หามของเขามันเหมือนออดี้กับอันโต ทั้งสี่ทีมออกเดินทางอีกครั้งจำนวนคนรวมเกือบหนึ่งร้อยหกสิบหลิวฟูมองรถวัวที่ตามหลังเธอตาละห้อยมากถ้าเผ่าโยของเขามีแบบนี้บ้างคงดีมากเขาเลยถามเธอว่าหัวหน้าเผ่าหานมีงานอะไรให้เราทำอีกไหมฉันอยากได้ม้าอีกหน่อย พูดตรงๆเธอไม่อยากแลกด้วยสัตว์อีกเพราะเผ่าหานเองก็ไม่มีมากเลยบอกเขาว่าตอนนี้จะไม่ใช้สัตว์แลกงานต่อไปต้องใช้อย่างอื่นเป็นค่าตอบแทนได้ยินแบบนี้โยฟูผิดหวังแต่คนฉลาดคนนี้คิดวิธีใหม่ได้เร็วเขาต้องการแค่ยานพาหนะทำไมต้องเป็นม้าเท่านั้นเอารถวัวสักคันก็ไม่เลวหัวหน้าเผ่าหานให้รถวัวแบบนั้นฉันได้ไหมฉันทำอะไรให้เธอก็ได้หมอนี่มันเพ้อเจ้อชัดๆรถวัวทำยากขนาดนี้จะเอามาแลกได้ยังไงแต่รถเข็นเล็กๆน่าได้ต้องแลกด้วยผู้ใหญ่ห้าสิบคนถ้าอยากได้วัวด้วยก็เพิ่มอีกสิบคนเธอบอกความคิดตัวเองกับเขาฉันเดาว่า เผ่าของเธอคงไม่มีคนมากขนาดนั้นแต่ฉันเชื่อว่าเธอต้องหาคนมาได้แน่ได้ยินแบบนี้โยฟูดูมั่นใจมากใช่ฉันหาคนให้เธอได้อย่างน้อยหนึ่งร้อยคนแต่ฉันต้องการรถใหญ่สี่ ล้อต้องมีวัวลากรถสองตัวเธอไม่ปฏิเสธทันทีแต่สงสัยว่าเขามั่นใจมาจากไหนหัวหน้าเผ่าเล็กๆที่มีคนแค่ห้าสิบคนบอกว่าหาผู้ใหญ่หนึ่งร้อยคนมาได้ถ้าจับมาบังคับเธอไม่เอาไม่ใช่แบบนั้นแน่นอนที่ฉันหามาคือคนป่าได้ยินคำว่าคนป่าเธอตกใจเลยอะไรเนี่ยในสายตาฉันพวกเธอก็คนป่าแล้วนะหรือมีอะไรที่ป่ากว่านี้เห็นเธอไม่เชื่อโยฟูบอกว่าคนป่าที่เรียกกันคือคนที่เร่ร่อนอยู่คนเดียวส่วนใหญ่เป็นคนพิการที่เผาทิ้งหรือคนที่ทำผิดแล้วถูกเผาขับไล่เธอคิดสักพัก ตกลงทันทีเผาตัวเองมีที่ว่างเยอะจัดที่ให้พวกเขาได้คนพิการให้อยู่กับคนขาเดี้ยงคนซนให้ไปทำงานหนักไม่กลัวเขาไม่เชื่อฟังแต่เธอมีข้อจำกัดเวลาเธอบอกเขาต้องส่งคนมาให้เผ่าหานก่อนถึงวงจันทร์ที่สองหลงโยฟูตกลงอย่างเต็มใจจากนั้นไม่ไปงานฤดูใบไม้ผลิแล้วพาคนในเผ่ากลับทันทีต้องไปหลายที่มากทีมเหลือคนประมาณหนึ่งร้อยคนเดินหน้าต่อไปทางตะวันตกเฉียงใต้ถึงเย็นผ่านเนินเขาเตี้ยๆเธอกับตู้เอ๋อที่สำรวจข้างหน้าทันใดนั้นเจอนกหลุมตัวโตสามตัวกับรังของมันเธอให้ตู้เอ๋อกลับไปเรียกคนเพิ่มเธอเฝ้าอยู่ที่นี่ให้ดี นกหลุมสามตัวตอนนี้กำลังเก็บอะไรกินข้างรังดูเหมือนกินเพลินไม่สนใจอะไรเลยสักพักกองทัพใหญ่ตามมานอกจากคนเผ่าหานมีนักรบหกคนจากเผ่างูและเผ่าเปียนเห็นแล้วเธอปากกระตุก เหยื่อแค่สามตัวมาทำไมเยอะขนาดนี้หัวหน้าผมบอกแล้วแต่สองเผ่านี้ยืนยันจะมาบอกว่าเหยื่อระหว่างทางถูกเราตีหมดพวกเขาแทบไม่มีอะไรกินบอกพวกเขาว่านกหลุมสามตัวนี้ให้หนึ่งตัวแต่ไข่นกเป็นของเราให้พวกเขาไปเก็บฟืนคนของเราแค่สิบหกคนที่เหลือไปปกป้องรถวัวจากนั้นตู้เอ๋อคุยกับสองเผ่าพวกเขามายืนบนยอดเนินมองดูต่อไปเธอตะโกนดังนำหน้าพุ่งออกไป อีกสิบห้าคนแบ่งเป็นสองกลุ่มตามหลังเธออย่างใกล้ชิดนกหลุมสามตัวที่กำลังกินเหยื่อชะงักไปครู่พวกมันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ยืดคอร้องกากาพยายามขู่ให้คนกลุ่มนี้หนีแต่เธอพุ่งตรงไปหาพวกมันจะยอมกลับมือเปล่าได้ไงสั่งคนในเผ่าให้ช้างเหอปิดทางหนีนกหลุมนกหลุมเห็นคนไม่กลัวแต่กลับพุ่งเข้ามาดูเดือดตอนนี้หนีก็หนีไม่ได้ได้แต่พุ่งสวนมาทางเธอเมื่อระยะห่างใกล้ขึ้นเธอก้มตัวลงเล็กน้อยช้างเหอยื่นหอกไปข้างหน้าวินาทีที่ปะทะกับนกหลุมหอกแทงเข้าหน้าอกนกหลุมแรงเฉื่อยมหาศาลทำให้หอกทะลุเธอดึงเชือกมัดม้าเฉียดตัวนกหลุมชั่วขณะที่สวนกันช้างเหอดึงหอกจากหลังนกหลุมแค่การพุ่งครั้งเดียวนกหลุมล้มตายทันทีอีกสองคนก็ถูกฆ่าเช่นกันหนึ่งในนั้นเอ้อเหมาและต้าจุ๋ยช่วยกันแทงคอและหลังตายคาที่อีกตัวที่ดุร้ายที่สุดตอนปะทะกับโซยายังอ้าปากจะจิกเขาโซยายกหอกขึ้นนิดหน่อยแทงปากมันเข้าไปเลยตายสนิทเซียวเตี่ยเห็นฉากนี้กระโดดตะโกนจากรถวัวว่าอามูหัวหน้าเผ่าหานเก่งมากช้างเหอะถอนใจในใจไม่ได้เผ่าหานไม่ได้เก่งแค่หัวหน้าพวกเขารวยและมีนักรบแกร่งเผ่าแบบนี้ต้องเกาะขาไว้ให้แน่นคิดแล้วถามลูกสาวว่าเย่หัวหน้าเผ่าหานเธอชอบไหมถ้าให้ไปกับเขาเธอเต็มใจไหมเซียวเตี่ยชะงักก่อนแล้วรีบพยักหน้าแต่ผู้หญิงในเผ่าเราไม่เคยรับเจ้าบ่าวเข้าบ้านเหรอถึงเขาจะชอบเธอแต่ไม่เคยคิดจะแต่งไปเผ่าหานยิ่งทิ้งอามู่ไม่ได้ช้างเหอก็รู้สึกจนปัญญาอีกฝ่ายเป็นหัวหน้าไม่มีทางเข้ามาเผ่าตัวเองต้องกลับไปคิดให้ดีก่อนตัดสินใจเมื่อพวกเธอลากนกหลุมสามตัวกลับมาทุกคนตัดสินใจตั้งแคมป์ค้างคืนที่นี่ขนนกทั้งหมดเป็นของเผ่าหานเนื้อสัตว์อื่นๆแบ่งให้ทุกคนทุกคนนั่งกินรอบกองไฟเซียวเตียแอบมองเธอบ่อยๆทำเธอผู้ชายเหล็กอึดอัดไปหมดเลยมาข้างแคมป์สูดอากาศลมเย็นพัดเบาๆท้องฟ้ายามค่ำเต็มไปด้วยดวงดาวสบายใจบอกไม่ถูกเธอหันมองทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปทางหุบเขาฝันไม่ไกลข้างหน้ามีทะเลใหญ่ มองเห็นสันเขาคลุมเครือที่นั่นมีหิ่งห้อยเยอะมากตอนนั้นงูหูเดินมาข้างเธอมองทิศที่เธอมองแล้วพูดคนเดียวหุบเขาฝันเป็นที่สวยมากมีแมลงเรืองแสงมีพืชเรืองแสงกลางคืนน้ำในทะเลสาบก็สว่างเป็นสถานที่เดทของคนหนุ่มสาวเขาพูดพึมพำเธอไม่เข้าใจสักคำแต่เสียงงูเลื้อยบนตัวเขาเธอได้ยินชัดเจนต้องรีบหนีจากชายชราแปลกคนนี้นั่นคืองูพิษร้ายแรงเช้าวันต่อมาทีมเดินทางต่องูหูนำทางทุกคนรีบเดินบ่ายสองโมงถึงเข้าสู่ขอบหุบเขาฝันหุบเขาฝันเป็นแอ่งกลางหุบมีทะเลสาบน้ำจืดสามสี่พันไร่น้ำพุ่งได้รอบๆเต็มไปด้วยดอกไม้ผีเสื้อใหญ่เท่าฝ่ามือบินเป็นฝูงร่ายรำงดงามต้นไม้ที่เยอะที่สุดในหุบเป็นต้นหลิวที่เธอไม่เคยเห็นกิ่งเป็นสีขาวใบเป็นสีชมพูอ่อนกิ่งนับไม่ถ้วนไหวตามลมเหมือนผมยาวของสาวน้อยที่เต้นรำปลุกหัวใจหนุ่มสาวให้ตื่นเต้น สาวๆเห็นวิวสวยแบบนี้อดไม่ได้ที่จะเล่นในดงดอกไม้ไล่จับผีเสื้อสีสันถักดอกไม้สวยๆหนุ่มๆที่หัวใจเต้นแรงมองจนน้ำลายไหลยืนงงเหมือนมังกรโง่เธอเตะก้นพวกเขาทีหนึ่งมองอะไรไม่เคยเห็นผู้หญิงเหรอรีบขนของลงมามีของดีแบบนี้กลัวหาสาวสวยไม่ได้เหรอหนุ่มๆยิ้มโง่เกาหลังคอเริ่มจัดแคมป์ผูกสัตว์ขี่ไว้ข้างต้นหลิวที่นี่มีหญ้าอุดมสมบูรณ์ให้พวกมันกินได้หลายวันสิบกว่าคนช่วยยกแผ่นหินใหญ่วางเครื่องปั้นดินเผาและข้าวสารเผ่าเปียนตั้งแคมป์ข้างเผ่าหานขึงตาข่ายระหว่างต้นไม้ทำเปลผ้ากระสอบอื่นๆรองเท้าฟางและเชือกก็วางออกมาทำเป็นร้านเล็กเผ่างูตั้งแคมป์อีกด้านของเผ่าหานสินค้าหลักคือหนังงูและสมุนไพรรักษาโรคดูเหมือนเผ่างูเก่งเรื่องรักษาบ่ายวันนั้นเผ่าอื่นทยอยมาถึงมาถึงโลกนี้ไม่ค่อยได้เจอมนุษย์ตอนนี้ตื่นตาเผ่าจ้งสวมชุดใบไม้แขนขาแข็งแรงเก่งปีนป่ายโดยเฉพาะในองุ่นเกือบทั้งวันไม่แตะพื้นเผ่าจู้เอองุ่นแห้งและน้ำตาลแดงมารู้วิธีตากองุ่นแห้งคั้นน้ำองุ่นผัดน้ำตาลแดงเผ่าอาวอกับกระดองเต่าขนาดยักษ์ย้ายเหมือนนินจาเต่า เผ่าชาทุกคนถือไม้สามง่าม เก่งเรื่องตกปลาเผ่าคุณขนไก่ป่าทั้งตัวแต่ไม่เก่งร้องเต้นเก่งจับไก่ป่าเผ่าอื่นยังตามมาอีกจนถึงตะวันตกดินมีเผ่ารวมกันราวยี่สิบเผ่าคนเกือบพันวินาทีที่แสงตะวันหายไปหนุ่มสาวในหุบตื่นเต้นร้องอุทานแปลกๆหุบเขาสว่างวาบในพริบตาเหมือนอยู่ในความฝันเคลิ้มจนลืมตัวน้ำในทะเลสาบ แสงสีน้ำเงินในทะเลสาบส่องทะเลสาบใสแจ๋วดอกไม้นับไม่ถ้วนส่องแสงหลากสีลิ้วขาวสูงเด่นกว่าตอนกลางวันเหมือนแถบเลไว้ตามลมแม้แต่ผีเสื้อที่ดูธรรมดาตอนกลางวันตอนนี้เหมือนหิ่งห้อยส่องแสงสวยงามงดงามแต่แปลกตาข้างลายหนุ่มสาวยืนนิ่ง ตื่นตากับวิวฝันนี้คนที่นิ่งที่สุดคือคนแก่ที่มาหลายครั้งตะโกนเรียกคนในเผ่าเตรียมงานฤดูใบไม้ผลิปีนี้งานฤดูใบไม้ผลิเหมือนตลาดนัดทุกเผ่าวางของพิเศษของตัวเองถ้าเห็นของที่เผ่าต้องการเสนอแลกได้ถ้าสาวเห็นหนุ่มที่ชอบใช้ผมยาวเส้นหนึ่งผูกที่อาวุธของเขาถ้าชายตกลงถือของขวัญไปขอหัวหน้าเผ่าฝ่ายสาวแล้วพาสาวไปได้ถ้าชายชอบสาวสวยต้องจับผีเสื้อเรืองแสงในหุบให้เธอถ้าสาวรับชายต้องถือของขวัญไปขอหัวหน้าเผ่าถ้าชายสองคนชอบสาวคนเดียวต้องใช้การดวลเพื่อสิทธิ์เลือกคู่ห้ามใช้อาวุธถ้าไม่ตายผู้ชนะพาสาวไปได้กติกาเหล่านี้ช้างเหอจากเผ่าเปียนเล่าให้ฟังทำให้หัวหน้าอย่างเธอเขินแกล้งไอสองสามทีกลบเกลื่อนตะโกนใส่คนในเผ่ายืนงงทำไมไม่รีบไปจับผีเสื้อวินาทีต่อมาสี่สิบหนุ่มวิ่งกรูไปหาผีเสื้อเผ่าอื่นไม่ยอมแพ้บางคนเริ่มเดินดูบางคนไปจีบสาวบางคนเริ่มแลกของส่วนเธอกำลังทำอาหารเนื้อนกหลุมเมื่อวานยังไม่หมดหั่นเป็นชิ้นเล็กเสียบไม้ย่างเป็นไม้เสียบหมุนบนไฟ โรยเกลือและพริกป่น ชิโตไปจับปลาที่น้ำตื้นริมทะเลสาบทำสะอาดแล้วย่างบนแผ่นหินข้างเธอ ทอดปลา โซยาก่อเตาด้วยหินสองเตา ต้มซุปปลาสองหม้อด้วยน้ำทะเลสาบ ทันใดนั้น กลิ่นหอมดึงดูดสาวๆรอบๆ มารุมดู ดูวิธีกินแบบใหม่ของเผ่าหาน และการแต่งตัวพิเศษของเผ่าหาน ผู้ชายมัดผม มีเครื่องประดับแวววาวบนผม ทุกคนดูสะอาดและมีชีวิตชีวา บางคนมองสินค้าเผ่าหานด้วยความสงสัย ไม่เคยเห็นข้าวสารเยอะขนาดนี้ หนุ่มๆที่จับผีเสื้อ รู้สึกผิดปกติ เราไม่ต้องจับผีเสื้อแล้วมั้ง สาวๆพวกนั้นวิ่งมาฝั่งเผ่าเรากันเองแล้ว หนุ่มๆพลังเยอะเลย ตะโกนวิ่งกลับมา ที่ดึงดูดสาวๆ มา ไม่ใช่แค่อาหารของเผ่าหาน แค่รถวัวที่เหมือนบ้านเล็กๆ ก็น่าดึงดูดแล้ว ยิ่งไปกว่านั้นหลิวรอบๆผูกกวางและวัวไว้สิบกว่าตัว ถ้าคนเลี้ยงสัตว์ได้เยอะขนาดนี้ และไม่กิน แสดงว่าเผ่านั้นต้องแข็งแกร่งมาก ไม่ขาดอาหาร เผ่าแบบนี้ใครไม่อยากแต่งเข้า สาวๆยืนกันเป็นกลุ่ม มองเผ่าหาน หนุ่มๆที่จับผีเสื้อกลับมา มองหน้าตาและร่างกายหนุ่มๆ และอาวุธ สาวจากเผ่าชามองรอบหนึ่ง หยุดข้างต้าจุ๋ย ตัดผมยาวเส้นหนึ่ง ผูกที่หอกของเขา ต้าจุ๋ยยืนยิ้มโง่ เพื่อนข้างหลังผลักเขา เขาสะดุดกอดสาวไว้ หน้าแดงแข็งทื่อ สาวไม่เขินจูบแก้มต้าจุ๋ย แล้ววิ่งกลับร้านเผ่าตัวเอง ฉากนี้เธอเห็นหมด รู้ว่างานฤดูใบไม้ผลิครั้งนี้ดีต่อ เผ่าหานมาก